มิ้วมาแล้ว จับมาได้หนึ่งตัว นี่ไง จิ้งเหลนอุ้ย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  มันตายแล้วยัง เฮ้ย แกจะเข้ามาในบ้านคนไม่ได้นะ นี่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  แม่ฮะจับมันไว้แล้ว จับมันไว้แล้ว ต้องนอนนิ่งๆนะ มันตายแล้ว
มิว มันตายแล้วลูก มันตายแล้ว มิว มันตายแล้วนะ น้อง น้องไปจับมันมาทำไมลูก มันตายแล้วนั่นน่ะ
มันยังไม่ตาย นี่ไง มันดิ้นดิกดิกอยู่ นี่ไง นี่ไง อย่ามาดื้อนะ อย่ามาดื้อ บอกว่าอย่าไป บอกให้อยู่นิ่งๆ ให้อยู่นิ่งๆ เข้าใจไหม ไป แม่ เตรียมทำอาหารกันเลยวันเนี้ย นะ เอาไปผัดเผ็ดให้มิ้วหน่อย ถ้าผัดเผ็ดแล้วทำอะไรดีนะคิดก่อน จะกินอะไรดีนะวันนี้ เมนู แป๊บหนึ่งนะแม่นะ